เพราะความสำเร็จมันสำเร็จทางความคิดก่อนสำเร็จทางการกระทำค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเข้ามาในธุรกิจ Amway เนี่ยค่ะแน่นอนค่ะสิ่งที่เราจะต้องคิดให้ผ่านเลยก็คือเรื่องราวของการคิดแรกก็คือ Amway คือธุรกิจของเราเองค่ะทุกคนนะคะต่อมาค่ะ Amway คือธุรกิจระยะยาวค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่3ก็คือ Amway เป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือให้ผู้อื่นสำเร็จแล้วเราสำเร็จไปด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูนะคะว่าคำว่าธุรกิจของเราเองเนี่ย ความเข้าใจของเราวันนี้ นี่คือธุรกิจของเรามันไม่ได้เริ่มจากการที่เราจะต้องไปขึ้นอยู่แล้วต้องไปขึ้นอยู่กับ upline หรือ downline เพราะฉะนั้นวันนี้เราคือวงกลมวงแรกเราต้องสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองและออกแบบธุรกิจของเราเองได้นะคะตอนนี้ฉันก็เลยอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า เราลองกลับมาตั้งคำถามนะคะคำถามที่ว่านี้ก็คือลองเช็คตัวเองดูว่าความคิดของเราในวันที่เราเริ่มทำธุรกิจเนี้ย ธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กในความรู้สึกของเรา เราอยากจะทำให้เป็นกิจการหรือเป็นกิจกรรมสำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะถ้าคุณคิดอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่างค่ะ แน่นอนค่ะ คุณต้องมีหน้าร้านคุณต้องมีทำเลคุณต้องมีความรู้คุณต้อง built in คุณต้องมี location ที่ดีด้วยเหตุผลนี้ค่ะมันทำให้คนเลยไม่มีการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เพราะอะไรรู้ไหม จากเริ่มต้น5ล้านอาจจะเหลือ500ก็ได้ค่ะถ้าคุณไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์มากพอในการทำธุรกิจนะคะนี่คือธุรกิจทั่วไปค่ะสิ่งสำคัญคือความเป็นเจ้าของของคุณเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ย ล้มเลิกการเป็นเจ้าของธุรกิจไปหรือบางทีแค่คิดยังไม่ได้เป็นหรือแค่ลงทุน 3-5 เดือนก็อาจจะเจ๊งไปก่อนนะคะเนี่ยค่ะแล้ววันนี้ล่ะคะเรามาเริ่มทำธุรกิจ Amway เรารู้ไหมคะว่าเราเริ่มจากการเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ฟังดูแล้วอาจจะดูเป็นนามประธรรมนะเพราะ Amway มันไม่มีหน้าร้านเราไม่ต้องลงทุนหลายล้านไม่ต้องมีคนนั่งเฝ้าไม่มีสต็อกไม่มีคนงาน ทุกอย่างค่ะ Amway support ทำงานหลังบ้านให้เราหมดวันนี้เราเลยดูเหมือนมีธุรกิจแต่ไม่ลงทุนเองอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ Amway support ให้เราหมดมีสินค้าที่เป็นแบรนด์คุณภาพสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นสินค้าที่ได้รับความพึงพอใจสูงเรามีหน้าที่ทำการตลาดค่ะออฟไลน์และออนไลน์ค่ะแล้วเราก็หาคนมาซื้อสินค้าสะสมคนใช้สินค้าสะสมคนทำธุรกิจร่วมกันกับเราค่ะนี่คือรูปแบบของธุรกิจค่ะแต่วันนี้ค่ะดิฉันอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนต้องเข้าใจเรื่อง3ลง และก็4กล้าค่ะ3ลงแรกที่เราต้องเข้าใจคือลงทุนเรื่องเวลาค่ะทุกคน ธุรกิจนี้จงจำเอาไว้ว่าไม่มีคนที่ไม่มีเวลามันไม่มีจริงนอกจากว่าเราจะไม่เห็นความคุ้มค่าของปลายทางเราเลยเอาเรื่องเวลามาอ้างนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นทุกเรื่องสำคัญนะคะมันต้องใช้เวลาทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำงานสร้างชีวิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตนะไม่ใช่แค่เลี้ยงชีวิตเราก็เลยต้องเอาเวลาปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะมาแลกเพื่อที่จะมีเวลาในอนาคตเราเลยต้องจัดสรรเวลาในช่วงแรกในการทำธุรกิจนี้ค่ะ อดทนจะได้ตามใจจะเสียนะคะจุดเริ่มต้นของธุรกิจค่ะตัวดิฉันเป็นคนทำธุรกิจอยู่3อย่าง Amway เป็นธุรกิจที่3ของครอบครัวเราเพราะฉะนั้นแล้วเงื่อนไขของ Amway ก็คือ เรียนรู้นะคะขายของชวนคนนะคะดิฉันก็ต้องจัดสรรเวลาค่ะเวลาที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะแน่นอนค่ะ Amway บอกว่าต้องประชุมเรียนรู้นะคะท่านดูภาพอีกภาพหนึ่งนะดิฉันเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดค่ะทุกคนแล้วมันยังสลึมสลืออยู่แต่ดิฉันถือโทรศัพท์คือการประชุม meeting ใส่หูฟังนะคะทุกคนดิฉันไม่เคยหาข้ออ้างในการขาดการประชุมเลยนะคะและเนี่ยค่ะแล้วเราก็ไป meeting แบบนี้นะคะทุกที่ไม่มีไกลไม่มีใกล้ไม่มีเบื่อหน่ายเนาะถามว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้เพราะเราเห็นความคุ้มค่าของปลายทางในธุรกิจนี้ ลงที่สองค่ะคือลงแรงค่ะแน่นอนค่ะทุกท่านคะเราทำงาน Amway บางคนก็ทำ Amway Only นะแต่ว่าหลายๆท่านในห้องนี้ก็อาจจะทำ Amway เป็นอาชีพที่2ที่3เราก็ต้องลงแรงคือเหนื่อยเพิ่มค่ะทุกคนนะคะเพราะเราอยากมีธุรกิจเพิ่มอ่ะธุรกิจที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกอาชีพทำได้ไงเพราะฉะนั้นเราจึงต้องออกแรงเพิ่มมากกว่าปกติค่ะเพราะเราทำอาชีพเพิ่มนะคะเนื่องจากธุรกิจเป็นธุรกิจที่2หรือที่3ของทุกคนนะคะเหนื่อยวันนี้เป็นการเหนื่อยชั่วคราวนะคะแต่สบายชั่วโคตรเหนื่อยไม่กี่ปีค่ะแต่จะสบายตลอดชีวิตเรายอมนอนดึกได้ไหมเรายอมที่จะทำอะไรเพิ่มได้ไหมนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยและดึกตลอดไปอ่ะนะคะนี่ค่ะ ตัวดิฉันก็เลยต้องมี3 4กล้าขึ้นมา กล้าแลกค่ะ กล้าเลือกค่ะกล้าเลื่อนค่ะแล้วกล้าลุยค่ะกล้าแลกคืออะไรคะเราต้องแลกค่ะ ตอนเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าตัวดิฉันเนี่ยวันนี้ก็เป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะเราก็เป็นคนหนึ่งค่ะทุกคนที่เป็นคนที่มีลูกเล็กเห็นไหมคะสามีไม่เด็กหรอกค่ะแต่ว่าเป็นคนที่มีลูกเล็กนะคะแล้วเราก็ต้องทำงานท่ามกลางที่เราก็ต้องอุ้มลูกไปด้วยสมัยก่อนดิฉันเริ่มต้นธุรกิจอะค่ะทุกคนนะคะ การที่จะออกไปข้างนอกอ่ะเราก็ต้องปั๊มนมแล้วไอ้เครื่องปั๊มนมสมัยก่อนนะคะอยากจะบอกว่ามันโคตรเจ็บเลยค่ะเพราะมันเป็นแค่หัวกลมๆตัวแดงๆแล้วก็บีบอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกปั๊มดิฉันก็ต้องแวะปั๊มนมและสมัยก่อนวิธีการเก็บรักษานมก็ไม่มีนะคะ10 ปีที่แล้วเนาะนะคะแล้วบางครั้งกว่าจะกลับถึงบ้านนมเท่าลูกมะพร้าวอะค่ะทุกคนนะคะปวดเป็นไข้ตลอดเลยค่ะนี่เล่าให้ฟังนะว่าเวลาบางครั้งเราไปในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถปั๊มนมได้อะฉันกำลังเขียนแผนฉันกำลังสาธิตฉันกำลังชวนคนอยู่อะนั่นเนี่ยค่ะแล้วภาพนี้ดิฉันคลอดลูกคนที่สอง คืนนั้นอะ meeting จน2 ทุ่มอะ แล้ว2 ทุ่มนะคะบังเอิญท้องเสียคลอดก่อนกำหนดอีกนะคะคืนนั้นก็เลยไปนอนรอคลอดนะคะเนี่ยค่ะเล่าให้ฟังแล้วก็ภาพนี้เป็นภาพล่าสุด ที่จะเอามาให้ทุกท่านดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดอาทิตย์นี้นะคะเนี่ยค่ะเตรียมตัวเครื่องบินเตรียมพร้อมแล้วทุกอย่างค่ะวิกฤตเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะแต่เราไม่เคยหาข้ออ้างในการที่จะ ปฏิเสธสิ่งที่เราต้องทำนะเห็นไหมสามีก็เท้าแพลงข้อเท้าแตกนะคะตอนนี้ก็ผ่าตัดอยู่และตัวดิฉันก็มาเป็นเกสที่นี่นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราทำท่ามกลางปัญหาค่ะเพื่อที่จะให้มันไม่มีปัญหานะคะต่อมาค่ะลองแลกกับเวลาที่มีลองแลกกับความสุขสบายที่เรามีบ้างนะคะลองแลกกับความเหนื่อยล้าบ้างนะคะวันนี้ถามว่าขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยได้วันนี้ถ้าเกิดเราทำงานประจำถ้ามีคำถามว่าคุณสามารถ ทำได้ไหมเราก็จะบอกว่าได้ครับแต่ถ้า MV โอ้ยทำไม่ได้หรอกนะคะแต่ถ้างานประจำเราบอกว่าอาจต้องมีการส่งไปสัมมนาเราก็อาจจะบอกว่าได้ครับใช่ไหมแต่ถ้า MV เราก็อาจจะใช้คำว่าไม่ว่างถ้างานประจำเราบอกว่าอาจจะทำ OT เพิ่มนะเราอาจจะบอกว่าได้ครับแต่ถ้า MV เราบอกว่าเหนื่อยกลับดึกทำไม่ได้หรอกเห็นไหมคะ เวลาเจอปัญหาในงานประจำ ทนได้เป็น10 ปี20 ปี30 ปีค่ะแต่ถ้า MV นะคะไปทำที2ทีเขาไม่เอาเราอยากจะเลิกเห็นไหมคงไม่ใช่เราแล้วอะนะคะคุณจะต้องสมมติคุณจะต้องไปต่างจังหวัดนะงานประจำบอกว่าคุณต้องไปต่างจังหวัดนะ คนก็บอกว่าได้ครับได้ค่ะแต่ถ้า MV อะไรอะไรก็ไกลจังไปไม่ได้หรอกไม่ว่างนะคะ downline อยู่ไกลเกินนะคะนี่เห็นไหมต่อมาค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานประจำถูกเจ้านายว่านะคะเราก็บอกว่าได้ครับผมเหมาะสมครับท่านเห็นไหมคะ เราจะกล้าเหรือคะ และต่อมาค่ะถ้าเป็น MV ถ้าพูดอีกทีนะ เสียดฉันอีกครั้งนะฉันเจ็บจี๊ดนะฉันเลิกเห็นไหมคะเนี่ยค่ะมันก็เลยแตกต่างกันใช่ไหมคะว่ามันเป็นเช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะกล้าเลือกค่ะคำว่ากล้าเลือกความหมายของคำว่ากล้าเลือกก็คือชีวิตเราเนี่ยต้องเลือกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว การเรียนเราก็ต้องเลือกดูหนังก็ต้องเลือกคบใครก็ต้องเลือกสิ่งสำคัญคือถ้าเลือกผิดเนี่ยมันทุกอย่างมันสูญเปล่านะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมรับผลลัพธ์ของการเลือกให้ได้นะ